สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลตัวละคร Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับตัวละครที่เรานำมาทำในคลิปนี้คือข้อมูลของตัวละครจากเนื้อเรื่อง Lost Belt ลำดับที่ 6 บอลพานซิสจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ บอลพานซิสในภาษาญี่ปุ่นนั้นจะสะกดว่าบาวันชี หรือ Fairy Knight Tristan หนึ่งในสมาชิกของอัศวินโต๊ะกลมแห่งบริเตน เป็น fairy ที่ได้รับชื่อของทริสตัน วีรชนจากประวัติศาสตร์ panhuman เธอนั้นปรากฏตัวมาด้วยรูปร่างของหญิงสาว ผมสีชมพูรูปร่างสูง และมักจะใส่รองเท้าส้นสูงเป็นประจำ โดยเธอนั้นถูกจัดให้เป็นเผ่าพันธุ์ fairy แวมไพร์และ servant มีส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัม ถูกจัดให้เป็นวีรชนประเภทชั่วร้าย ชื่อของเธอนั้นถูกนำมาจากตำนานของสกอตแลนด์ที่มีการเล่าว่า บาลพานซิสนั้นจัดว่าเป็น fairy ประเภทหนึ่ง รูปร่างของเธอนั้นจะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาและเรือนร่างงดงาม สวมชุดยาวเพื่อซ่อนขาที่มีกีบกวาง เธอนั้นมีนิสัยที่ชอบดื่มเลือด หากพบเหยื่อพวกเธอจะเกลี้ยกล่อมให้มาเต้นรำด้วย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจขณะที่พวกเธอนั้นใช้เล็บจิกให้เลือดออกและเลียดื่มเลือด บอลพานซิสนั้นมักจะเดินบนที่ราบสูงและทุ่งของสกอตแลนด์เพื่อค้นหานักเดินทางที่หลงทางหรือคนเลี้ยงแกะ นอกจากนี้ fairy แวมไพร์นี้ยังสามารถสัมผัสได้ว่าพวกเขานั้นมีความรู้สึกเหงาหรือคร่ำครวญถึงคนที่รักทำให้เธอนั้นจะสามารถแปลงร่างเป็นภรรยาหรือคู่รัก เพื่อเข้ามาใกล้ๆแล้วโจมตีเพื่อดื่มเลือด นอกจากนี้เธอยังมีความสามารถในการชุบชีวิตของคนที่เพิ่งตายไปได้ทำให้เกิดความเชื่อว่า หากศพที่ตายใหม่ก็ให้ทุบศพก่อนเพื่อไม่ให้ fairy คืนชีพศพขึ้นมา ในจักรวาลเฟทนั้นเธอได้รับการดูแลอย่างดีจากการที่เธอนั้นเป็นลูกสาวและทายาทของผู้ปกครองลอสเบล ในด้านบุคลิกบอลพานซิสนั้นเป็นคนที่ชอบความสนุกสนานเหมือนกับ fairy ทั่วๆไป เพียงแต่ว่าความสนุกของเธอนั้นคือการได้ยินเสียงทุกข์ทรมานของผู้อ่อนแอ ด้วยเหตุนี้เธอจึงมักจะชอบทรมานและเหยียบย่ำผู้ที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็น fairy หรือมนุษย์ เหตุผลที่เธอมีนิสัยแบบนี้นั้น เกิดจากการที่เธอนั้นไม่เคยได้รับความรักจากมอร์แกนเลอเฟเลย มอร์แกนนั้นกล่าวชมเธอเฉพาะตอนที่เธอนั้นทรมานผู้อื่นเท่านั้น การได้รับคำชมจากมอร์แกนทำให้เธอนั้นได้เรียนรู้ที่จะทรมานผู้อื่นและสนุกไปกับมัน ในอดีตบอลพานซิสนั้นเคยเป็นนางฟ้าผู้มีจิตใจงดงาม แต่บอลพานซิสนั้นถูกเลี้ยงดูให้เป็นแบบที่มอร์แกนต้องการ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้บอลพานซิสนั้น มีนิสัยที่โหดร้ายและซาดิส เธอนั้นถูกทุกคนในอาณาจักรเกลียดเพราะนิสัยที่ชอบฆ่าคนและเอาแต่ใจตนเอง หากพูดว่าบาเกสคือผู้ที่มีคนหวาดกลัวมากที่สุด เมลูซีนเป็นผู้ที่เป็นที่รักมากที่สุด บาลพานซิกนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีคนเกลียดมากที่สุด ใน 100 ปีที่เธอเป็น Fairy Knight เธอได้สังหารเหล่า fairy ไปมากถึง 400,000 ตนด้วยตัวของเธอเอง ความสามารถด้านศักยภาพร่างกายของเธอนั้นจะมีพารามิเตอร์ค่าพละกำลังอยู่ในระดับ A ความทนทานในระดับ C ความเร็วระดับ A มานาระดับ B โชคระดับ D และ Noble Phantasm ระดับ E โดยเธอนั้นจะมีค่าพารามิเตอร์ที่จะเน้นไปทางด้านพลังโจมตีและความเร็วที่อยู่ในระดับสูงมาก แต่เธอนั้นจะมีข้อด้อยในด้านโชคและพลังป้องกัน และโดยเฉพาะค่าโชคที่อยู่ในระดับต่ำมาก ในด้านความสามารถของเธอนั้น เธอจะใช้เฟลนอตเป็นอาวุธหลัก นอกจากนี้รองเท้าของเธอนั้นยังมีใบมีดที่ใช้ในการโจมตีระยะใกล้ ในร่างที่แท้จริงของเธอนั้น เธอจะแข็งแกร่งกว่าอาร์เทเลียแคสเตอร์หลายสิบเท่า ความสามารถเฉพาะคลาส Magic Resistance ต้านเวทระดับ EX การต้านเวทของเธอนั้นแสดงให้เห็นถึงการที่เธอนั้นไม่เคยยอมแพ้หรือเสียใจหรือรู้สึกผิดในสิ่งต่างๆที่เธอเคยทำ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดา Riding ระดับ A ทักษะนี้เธอใช้ในการเดินไปในที่ต่างๆ Territory Creation การสร้างอาณาเขตระดับ A ด้วยการที่เธอนั้นได้รับการศึกษาศาสตร์เวทของเหล่า fairy ทำให้เธอนั้นมีความสามารถในด้านการสร้างอาณาเขตได้ ความสามารถเฉพาะตัวเกรเมลคินระดับ A ความสามารถนี้ยังไม่เปิดเผย ผู้สืบทอดที่ได้รับพรระดับ EX เธอนั้นเป็นที่รู้จักกันในฐานะลูกสาวของมอร์แกนเลเฟ ทำให้เธอนั้นมีสิทธิ์ในการปกครองอาณาจักรเช่นเดียวกับมอร์แกน นางฟ้าดูดเลือดระดับ A ความสามารถนี้ยังไม่มีการระบุไว้ Noble Phantasm Fail Not จินตนาการแห่งการคร่ำครวญระดับ A บวก ประเภทต่อต้านกองทัพ คันธนูที่ได้ชื่อว่าเป็นธนูที่ยิงเข้าเป้าเสมอ โดยในการใช้นั้นไม่จำเป็นต้องมีลูกธนู เพียงแค่ผู้ใช้นั้นดีดสายคันธนูจะทำการยิงลูกศรสุญญากาศเข้าหาเป้าหมายโดยอัตโนมัติ โดยความเร็วในการปล่อยลูกศรนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ในการหลบแม้แต่วีรชนที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบลูกศรทั้งหมดได้ มีเพียงวิธีเดียวในการหลบคือการหลบโดยการกระโดดข้ามมิติเพื่อให้ออกจากระยะ นอกจากนี้ยังสามารถประยุกต์ใช้ลูกศรให้กลายเป็นเชือกมัดร่างศัตรูและยังสามารถวางเป็นกับดักสุญญากาศ ที่หากอีกฝ่ายเคลื่อนที่ผ่านมันจะตัดอีกฝ่ายให้ขาดเป็นชิ้นๆ เฟลนอตจินตนาการอันปวดร้าวระดับ E ประเภทต่อต้านบุคคล เป็นความสามารถในการสาปแช่งเป้าหมายให้ตายโดยไม่สนระยะทางการทำงานนั้น จะทำงานโดยการใช้ชิ้นส่วนของร่างกายอีกฝ่ายเพื่อนำมาสาปแช่ง โดย Noble Phantasm นี้จะคล้ายกับพิธีกรรมที่มีชื่อว่าอุชิโนะโทกิไมริซึ่งเป็นพิธีกรรมของทางญี่ปุ่นที่ผู้ทำนั้นมักจะเป็นผู้หญิง โดยประกอบพิธีกรรมโดยการแต่งกายด้วยชุดสีขาว สวมหมวกเหล็กบนหัว พร้อมกับจุดเทียนสามเล่มวางไว้ แล้วทำการตอกตะปูลงบนรูปจำลองหุ่นฟาง หากทำพิธีกรรมนี้ซ้ำ7วันจะทำให้ผู้ที่โดนสาปแช่งนั้นตายทันที ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติของเบาพานซิธแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ